สิขรตเตจันตริเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาหเนเคหาวัตุมหิเขเต
พ่อพราหมณ์ครูชาญนะคะวันนี้ ครูชาญเป็นคนสวด
ภุมมาจยันตุเทวาชลทราวิสเมยคคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิ อย่าทำน้ำมนต์สักหน่อย อิติปิโสวิเศษอิเสสิอิเสเส นะพุทธานะนาเมอิ อิวินาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิยันทุนิมิตังอวมังคลันตโยจมนาโปสักุณสัทโทปะปะกะโหตุสุปินังอคตังพุทธานุภาเวนะ วินัสเนเมนตุยันทุนิมิตังอวมังคลันตโยจมนาโปสักุณสัทโทปะปะกะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินัสเมนตุยันทุนิมิตังอวมังคลันตโยจมนาโปสักุณสัทโทปะปะกะโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินัสเมนตุ สักตวาพุทธรัตนังโอทังอุตมังวารังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะสุทินาทัสสันตุปัทวาสัพเพโรคามุปัสเมนตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอทังอุตมังวารังปริลาหุปัสสมนังธรรมเตเชนะ ละคันตุสัพเพพยาวุปัสเมนตุเต สักตวาสังฆรัตนังโอทังอุตมังวารังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสทินาสัพเพพยาอโลคาวุปัสสเมนตุเต
ฮะ อย่าเอาเด้อตาเมื่อปะเฮา ย่างเมื่อ
โอม
มองลงไปทางเติมเห็น
พุทธังธัมมังสังฆังอุทกังน้ำอันนี้
ยันเราว่าเมื่อก่อนนี้
บ่แม่นน้ำธรรมดา พญาแถนประทานมาแต่ฟากฟ้าว่าให้เอามาโหดคนใต้ลุ่มฟ้า ให้ได้ดังคำมักคำปรารถนา กูจากสิทธิ์ใส่คนถือหวานกันนา กูจักสิใส่คนถึกยากันกำกะหาย
อืมเอาเก้าอี้ไปนั่งลูก
กูจักสิใส่คนผอมเหลืองเป็นพยาธิกูจักสิใส่คนเป็นข้อคาดถึงคิงกะหาย
อืมเอาไปนั่งเออ
กูจักสิใส่คนเห็นล่างฟันเฮากูจักสิใส่คน เห็นนกเข้าห้องกูกล่าวขวัญกะหาย กูจักสิใส่คน เห็นงูอยู่ในบ้านกูจักสิใส่คนหมดบ้านหนึ่งเขาสีแดงก็หายสัพพะโลกระงับสัพพะภัยระงับสัพพะเคราะห์ระงับโอมพระพุทธังอุทกังนามอันนี้ กูจักสิใส่คู่แต่งงานคู่แต่งงานก็อายุยืนดอมกันจนเฒ่ามีลูกเต้าล้วนแต่ผู้ดี เป็นเศรษฐีมั่งมีบ่ให้กูจักสิใส่คนทุกข์ให้ก็จะเกิดเป็นคนรวย กูจักสิใส่คุ้ยก็เป็นคุ้ยเขาแก้วกูจักสิใส่ห้านค้าเปิดไม่แล้วก็มั่งมีเงินคำกูจักสิใส่ผู้นำก็จักเป็นหลักใจของประเทศกูจักสิใส่นักเลศก็จักเป็นเมืองหลวงกูจักสิใส่ปวงนักเรียนก็ได้เป็นดีบ่น้อยกูจักสิใส่ข่อยขาข่อยขาก็กับเตาเป็นนาย กูจักสิใส่ข้าราชการผู้น้อย ก็มาเกิดเป็นใหญ่เป็นโตกูจักสิใส่ผ้าสังโฆและจัวน้อยก็จักเป็นพระยอดแก้วอมอ่านแล้วโดยบาทพระคาถาวา อุอามูมามูนมามหามูนมังสวาหา มา เอามือนี่เป็นมือสันวันชอบมือประกอบวันดี วันเศรษฐีราชาโศกสีได้กระทำล่าบาสีให้กับเจ้าบ่าว คือนายอุชุกรพิมพ์ศิลป์และเจ้าสาว คือนางสาว มันธนาศรีภูมิตลอดจนถึงญาติพี่น้องทั้งสองกำสองฝ่าย ได้ปลูกฝังปั้นแต่งให้ซุ้มเจ้าทั้งสองได้เป็นคู่ผัวตัวเมียผัวแก้วเมียทิพย์ผัวยิบเมียแสวผัวทอเมียพายให้กว้างให้ขวางให้สางลูกคุกขึ้นให้แคล้วคลาดปลอดภัยสางเพียงตีนไก่ขึ้นเพียงหัวสางเพียงหัวไก่ขึ้นเพียงเก่าให้มันคงทะลงแกนบ่ให้ป้าให้ห่างบ่ให้ห่างให้หมายบ่ให้ทายหลายผัวหลายเมียให้เจรกาสถาพรวิราชอย่าได้บกเขินหาดอย่าได้ขาดเขินว่างสภากาลังยังเต็มดีอยู่คือเก่าขิ้งของเจ้าสัดส่วนพอดีพี่น้องไก่แลนมาหอดมาหอดแล้วได้อิ่มหนำสำราญ เลี้ยงบริวารได้พ่อห้อยเลี้ยงข่อยขาได้พ่อพันคือดังปวกอยู่พื้นคืนคูนอังเห็ดโพนคูนกันขึ้นคือเขาไกยราชอย่าได้บกขาดแห่งคือแก่งลีบีกินอย่าได้บกจกอย่าได้แห่งเลิ่งเลื่อยบ่ขาดเขินตั้งแต่แหกตั้งแต่นี้เมื่อหนาหายทุกหายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคานึกคิดสิ่งใดก็ให้สมดังคำปรารถนา คิดเงินให้เจ้าได้เงินคิดทองให้เจ้าได้ทอง
ตูตู
เงินคำของเหลือล้นให้เจ้า
ตูถือให้ยายนะยายถ่ายให้มันได้จักแปดนาทีจังเศร้า
พ้นจากฝูงหมู่โลค่า จัตตาโรธัมมาอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สี สี สิทธิพระพรบวรเว้นวิเศษอาจิเรกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคลังสุขังพลังอวหาวิวาโหชัยยะมหามงคลวันนี้แม่นวันเสาร์ แรมสี่คำเดือนสิบสองพุทธศักราชล่วงแล้วสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพรรษาการ เป็นเดือนงามยามวันดีวันดิถีอมุตตโชค โตกใบนี้แม่นโตกไม่จันขันหาใบนี้แม่นขันไม่แก้วคุณนางและพ่อแม่ปุ่นแต่งแล้วจึงได้แต่งพระขวัญ อยู่ สำรอนใส่ลายมีทั้งฝ่ายผู้แขนแหวนใส่ก้อยปัดหน่อยซอยสังวาน มงคลการอันประเสริฐบุญแก้วเกิดนำพาวาสนาทรงให้รู้ลาภได้สมดังปรารถนา บุเพบุญญาตาสันนิวาสมงคล อาจอันประเสริฐบุญแก้วเกิดนำพาวาสนาทรงให้รู้ลาภได้สมดังปรารถนา บุเพบุญญาตาสันนิวาสธัมโมภาดแผ่ความดี บารมีอยู่ทรงเป็นยอดปงความเพียรใจเสถียรมาพบพ่อ นางน้อยนอกันลยานี งามโสภีสีสาสอนเนื้อเกียงอ่อนคมคำมวยผมดำสีสง่าได้นามว่านางสาวมันธนาสีผู้มี งามโสภีทรงอยู่ได้พบคู่สมใจ งามสดใสเพลิดเพลวได้เจ้าบ่าวน้ำว่า นายอุชุกรพิมพ์สินเป็นคู่แก้วผัวควรจบกระบวนทวนที่ พวกน้องพี่ปีดา บุญนำพาวาสนาทรงอยู่บ่ให้มีหัวปู่ปัญญา ได้ ภรรยาอันงามคองใสอ่องตองจันยา บุญนำพาอนันเนกได้พิเศษมงคล ได้ อาราธนา พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์งามมงคลคำสอนของพระพุทธเจ้าให้สำเร็จดังคำกล่าวเอาทุกสิ่งอันนะ ทั้งนายอุชุกรผู้เป็นเจ้าบ่าวบุญจองนาวนำสู้ อีกทั้งยอดพระทู นางสาวมันธนาเสมอดังลาบยศสรรเสริญสุขขอให้ลังเทมาอยู่ทุกเมื่อทุกการทุกวันทุกยามตราบจิรติติการหึงยาวนานสืบต่อไปก็ ผู้เทิน มาบัดนี้ทุกฝ่ายมีแต่ความปีดีสีวิเศษปารภเหตุแห่งมงคลการมงคลงานการสมรสบริกรถประเพณี ได้กระทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลดีอันประเสริฐบุญแก้วเกิดสมภาร จึงได้พากันขนขวยหาอาหารเหลือหลายหลากสาภาภาพร้อมทุกสิ่งอันมีทั้งผู้พันและมากจีบฝ้าวังหีบเดาดา มาละหอมห่วงเห่าเข่าต้มกล้วยบายสี มีทั้งไข่หน่วยดีเกี้ยงปอดมีทั้งกากุลาไก่ตัวผู้โอกแต่งใส่ตกสวยรวย งามโอยห้วยเลิศแล้วเราก้องแก้วใส่ผ้าควันสัพพอาหารมีหลายหลาก หาได้มากปามวนมาแต่งใส่ ผ้า ปะไว้ ทั้งเสือตั้งแน่นเมื่อยามดี มีสีใสบ่เศร้า มาบัดนี้ก็จึงได้ไปอาราธนา เอาอาจารย์เจ้าผู้ฉลาด มานั่งศาสตร์เอิ้นเชิญขวัญว่าสี สี ว่าสีสีมือนี้แม่นมือสันวันนี้เป็นวันดีวันเศรษฐีอมุตตโชคปาเศรษฐิโยกพร้อมลัคนา ข่อยผู้ตาก็จึงได้มาสู่ข่อยผู้ปูก็จึงได้มาหา ตามภาษีภาษาข่อยนี้เป็นผู้เฒ่าสร้างเว้าก้าวเชิญขวัญ ว่ามา พลัน ยา สา เชิญเอาทั้งขวัญนา ขวัญตา คิ้วกอง กอ